สวัสดีค่ะ วันนี้เพชรก็นะคะจะมานะคะสาธิตนะคะ การนวดแขนนะคะสำหรับผู้ที่ กล้ามเนื้อนะคะตรงบริเวณนะคอบาไหล่หรือว่าแขนนะคะเห็นไหมยึดตึงมากนะคะไม่สามารถที่จะยืดไปด้านหลังได้นะคะเพชรก็จะนะคะนวดนะคะรีดเส้นนะคะทุกส่วนให้รอบสะบักแล้วก็นะคะแขนนะคะจากที่เป็นก้อนแข็งๆนะคะเหมือนกล้ามเนื้อตรงบริเวณแขนเป็นมัดๆนะคะเพชรก็จะใช้นิ้วโป้งนะคะที่แข็งๆของเพชรนะคะนวดนะคะรีดนะคะจนก้อนแข็งๆนะคะ ให้หายไปนะคะ แล้วก็ทำให้ลูกค้าได้นะคะ ผ่อนคลายแล้วก็นะคะอาการยึดตึงนั้นก็หายไปเลยนะคะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นนะคะเพชรได้นวดกดจุดรีดไปนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะตรงนะคะด้านข้างนะคะใต้รักแร้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นนะคะเส้นกล้ามเนื้อที่ยึดแข็งมากนะคะ แล้วจับไปนี่ก็จะเหมือนแบบว่านะคะเป็นเชือกหรือว่าเป็นเชือกเหล็กที่แบบตึงมากๆนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่มีปัญหานะคะไม่สามารถที่จะยืดแขนไปด้านหลังนะคะแต่ไม่ใช่ไหล่ติดนะคะแต่เป็นกล้ามเนื้อยึดติดนะระหว่างหน้าอกไหล่นะคะ แล้วก็ไปถึงสะบักเลยนะคะเพชรก็จะนวดรีดไปนะคะด้วยน้ำมันเสร็จแล้วนะคะ เพชรนะคะไม่ใช่นวดนะคะทั้งหมดนะคะที่มีให้เต็มเป็น2ชั่วโมงนะคะเพชรก็จะนวดนะคะส่วนใด กล้ามเนื้อส่วนไหนที่นะคะยึดตึงมากที่สุดนะคะเพชรก็จะนวดรีดแล้วก็หรือนะคะแก้อาการไปด้วยนะคะให้ลูกค้านะคะ จาก สะบักแล้วด้านหลังไหล่ ใต้รักแร้นะคะ ตรงบริเวณใต้รักแร้นะคะก็ รีดนะคะ ขึ้นไปนะคะแต่ก็มีข้อระวังเพราะว่าเป็นนะคะ จุดนะคะรวมของเส้นเลือดใหญ่นะคะใต้รักแร้นะคะเสร็จเรียบร้อยรู้สึกโล่งสบายเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ